เหมือนแบบกระดูกพรุนแต่จริงๆคือมันพรุนทั้งตัว กระดูกเบ้าหน้าเราก็แบบพรุนแล้วก็บางไปด้วย งานวิจัยนะคะ เอาคนเนี่ยมาวัดกระดูกเบ้าหน้ากันนะคะว่าในแต่ละกลุ่มของอายุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของกระดูกโครงหน้าเนี่ยอย่างไรบ้าง เราอย่าคิดว่าเวลาเราอายุเยอะขึ้นอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงแค่ด้านนอก เหมือนกับที่เราบอกว่าเออเวลาอายุเยอะเรากระดูกบางอ่ะคอลลาเจนลดลงหย่อนคล้อยมีร่องแก้ม จริง ๆ แล้วอ่ะโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงอ่ะมันมาจากกระดูกโครงหน้าที่ลึกกว่านั้น ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเออบางแค่กระดูกขาแขนอะไรอย่างงี้ใช่ปะเหมือนแบบกระดูกพรุนแต่จริงๆคือมันพรุนทั้งตัว กระดูกเบ้าหน้าเราก็แบบพรุนแล้วก็บางไปด้วย เมื่ออายุที่มากขึ้นนะคะ คือมีการเปลี่ยนแปลงของกระดูกโครงหน้าทุกจุด สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น intrinsic aging เป็นการ aging จากภายใน ซึ่งไม่มีอะไรสามารถห้ามได้ มันก็จะ go on ไปเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบว่า เออทำไมทำหน้าแล้วหยุดทำไม่ได้สักทีทำไมอยู่ได้แป๊บเดียว เพราะว่าจริงๆ แล้วมันมีปัจจัยอื่นที่แบบมันทำให้เราเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆด้วย ดังนั้นเนี่ยบางจุดสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขให้แบบเออเราเป๊ะปังจริงๆเนี่ยก็จะสามารถเติมฟิลเลอร์เพื่อเสริมแบบ bone structure ได้นะซึ่งฟิลเลอร์ที่จะเสริม bone structure เนี่ยก็ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่มีเนื้อเจลนะที่พอดีในการที่จะสร้าง support ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นเนื้อเจลแข็งนะคะก็เหมาะสำหรับวางบน bone ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการเติมฟิลเลอร์เนี่ยบางทีเติมเพื่อ correct ปัญหา เราจะไม่ได้เติมเพื่อแบบเติมเยอะกันเกินไปตลอดเวลานะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหาถูกแก้แล้ว ก็อาจจะเพียงพอแล้วสำหรับการเติมฟิลเลอร์ในเคสนั้นอาจจะต้องไปแก้ด้วยเครื่องอื่น คือไม่ใช่ฟิลเลอร์ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วก็ไม่ใช่เครื่องอื่นตอบโจทย์ทุกอย่างเหมือนกันดังนั้นเนี่ยการทำ combination แล้วก็วิเคราะห์ถึง structure จริง ๆ ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยจะเป็นการ plan การรักษาที่ดีที่สุดได้นะคะ